สุดยอดเด้อีหลีเด้เกิดเป็นอุ๋งอิ๋งนี่แน่นอนเด้เนาะ
ฮะ
สุดยอดสำหรับเกิดเป็นอุ๋งอิ๋ง
บุญหลายสายยาวบอกเลย
เก่งพร้อม
บ่มีไผได้บ่มีไผ
ขยันพร้อม เงึดเนาะสองปีแล้วเด้เป็นแบบเนี้ย
อืม
ก็เพลว
คือเก่า
ถึง เอฟซีก็คือเก่า
บ้านไหนนั่งก็คือเก่า
แม่น
ตัดเป็นผู้ละคนเดี๋ยวไว้ ให้โซ่เนาะ มันคือเก่า
มีเงินมีคำแล้วก็คือเก่า
เงินเงินกับบ่ใส่คือเก่า
พ่อเอกไม่น้อยก็ตาฮัก
พอบ่เงินยังไง
เออ
เงินนั่งบ่ใส่เงิน
เออ
คือ ผ่านมือไปซื่อๆน่ะแม่เข้าใจบ่ บ่ใส่บ่เคยถาม
ฮอดยามเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญ
แม่น น้ำสิใส่กะคอน้ำแม่เทอละร้อย
เออ
ไปเซเว่นแค่นั้น
เออ
กัดผู้ละคนแม่อยากได้นู่นอยากได้ ไว้
อยากถือกระเป๋าอยากได้โทรศัพท์อยาก
รถ กระเป๋าหลุยต้องมาล่ะ
เออ
รถเก๋งต้องมาล่ะ
รองเท้าเออ
เบิ่งเอา เออ
แม่น ก็ถือว่าเขาสู้วัยรุ่นเต็มโตแล้วเด้ตอนนี้เนาะ
บอกร้ายกันครับว่าข้าวอวย
แม่น
มันบ่
อีไหวจังได๋ก็อยู่นำทุกมื้อแม่
ก็แม่เนี่ย
มันสิฮักปานนี้ติว่าติ
มา แต่ย้อนมานั่งคือเก่าล่ะจังฮักเสมอ
แม่น
คันมานั่งนู่นเนี่ยเฮ้ยเขาจะบอกน้ำเนาะ
แม่น บ่ย่องแฮงดอกย้านได้ยิน
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี อีหลาน้อยนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ หายใจเข้าหายใจออกก็มีแต่สาวน้อย เพชรบ้านแพงคือเก่าคือเก่านะครับ สำหรับนะครับ พ่อกานต์ชัยนะครับหรือยายไล่นะครับ เพิ่นได้ออกมาเว้านะครับ อ่าสัมภาษณ์โดยนะครับ เสี่ยนนท์นะครับขอบคุณเสี่ยนนท์รำเพลิน Official นะครับ ที่เพิ่นได้คุยกับพ่อกานต์ชัยนะครับ อ่า เพิ่นบอกว่านะครับ ตั้งแต่มือแรกนะครับจนถึงมือนี้นะครับ อีหล่านะครับอุ๋งอิ๋งนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นแนวใดนะครับตั้งแต่มือแรก มามือนี้นะครับก็เป็นคือเก่านะครับพี่น้อง เสมอต้นเสมอปลายนะครับอีหล่านะครับ เพิ่นทำตัวติดดินนะครับ ตั้งแต่มือแรกพี่น้องที่เห็นเขามานะครับสิเห็นเพิ่น มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตั้งแต่มือแรกนะครับ เพิ่นอยู่แนวใดนะครับ กินแนวใดนะครับ แต่งตัวแบบใดนะครับก็ อีหล่า ก็สิคือเก่านะครับเป็นคนเก่านะครับ ยายไล่ถึงบอกเอ่ยออกมาว่าอีหล่าใช้เงินบ่เป็นนะครับ ได้กันมาเท่าไรก็ ผ่านมือจับแล้วก็ส่งต่อให้แม่น้อยส่งต่อให้ผู้อื่นนะครับพ่อเอกนะครับ อ่าสำหรับอีหล่านะครับ แต่แม่นเด็กน้อยผู้อื่นนะครับ ต้องซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเพิ่นว่านะครับซื้อเสื้อผ้า อ่า ใส่นะครับ ซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมใส่นะครับ ไปเสริมดั้งเสริมจมูกไปศัลยกรรมนะครับ แต่อีหล่าเฮานะครับ เหมือนเดิมนะครับติดดินคือเก่านะครับพี่น้องนะครับ อ่ายายไล่เพิ่นว่าบ่ได้อวยนะครับบ่ได้อวยบ่ได้เว้า อวยนะครับ มันเป็นเรื่องจริงนะครับ สำหรับอีหล่าเฮานะครับ สำหรับเพิ่นเว้าไปเพิ่นก็เหลียวไปเบิ่งอ่าอีหล่านั่งกินข้าวอยู่ทางปู้ทางในนะครับ อ่าเพิ่นก็สิสงสัยอยู่เอ๊ะพ่อนนท์กับพ่ออ่า ยายไล่นะครับคุยหยังกันว่าซั่นว่านะครับเนาะ อีหล่าก็เหลียวมาเบิ่งนะครับ อ่า สำหรับ พี่น้องสิเห็นนะครับเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่มือแรกนะครับมานะครับ เจอหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยกมือไหว้นะครับอ่อนน้อมปกตินะครับ อ่าคือเก่านะครับเคย อยู่แบบใดก็อยู่แบบนั้นนะครับ นี่แหละนะครับ ศิลปินที่สิดังสิโด่งดังไปหน้านะครับสำหรับ อ่าน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตอนนี้แห่งอายุสิบแปดปีนะครับพี่น้อง เป็นสาวขึ้นนะครับ มีเสน่ห์ขึ้นมีออร่าขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ อ่า อีหลาก็ เป็นสาวแล้วนะครับสิบแปดปีนะครับอายุนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ กำลังเป็นสาวนะครับพี่น้องนะครับ อีหลาของเฮานะครับมีเสน่ห์นะครับ อ่าพ่อกรรชัยนะครับเพิ่นเว้าถูกแล้วครับเพิ่นว่านะครับ ถ้าเป็นคนอื่นดังขึ้นมานะครับเสื้อผ้าแบรนด์เนมต้องเข้านะครับ อ่ากระเป๋าแบรนด์เนมต้องเข้านะครับ เพราะว่านะครับพวกชื่อเสียงเงินทองนะครับ มันเฮ็ดให้คนเปลี่ยนไปนะครับแต่ อีหลาน้อยของเฮานะครับเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมนะครับ อ่า อีหลาสวยขึ้นนะครับมีออร่าขึ้นนะครับ นิสัยก็ใจคอก็คือเก่านะครับเหมือนเดิมนะครับ อีหลาบ่เปลี่ยนไปนะครับ ทุกคนพ่อฮักแม่ฮักก็แฮงฮักหลายนะครับฮักอีหลานะครับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งของเฮานะครับ ที่พ่อกรรชัยหรือยายไล่นะครับของเฮาเพิ่นเอามาเปิดเผยนะครับ อ่า เพิ่นสิเห็นตั้งแต่อีหลาตั้งแต่มื้อแรกนะครับเพิ่น อ่าถ่ายวิดีโอนะครับตลอดนะครับ กับอีหลานี่สิอยู่ในสื่อโซเชียลนะครับ เพิ่นมีเวลานะครับเป็นเวลาส่วนตัวก็คือเวลานอนเท่านั้นนะครับ ส่วนเวลาอื่นก็ อยู่ต่อหน้านะครับกล้องนะครับ โซเชียลนะครับ ถ้าคนนะครับ บ่ตั้งใจนะครับบ่ตั้งใจทำนะครับ อาจจะมีผิดพลาดไปนะครับอาจสิ คนอาจสิเห็นนะครับผ่านกล้องนะครับว่าอีหล่าเป็นคนจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับ อีหล่าคือเก่าตลอดนะครับ คือเก่า อยู่ต่อหน้ากล้องหลังกล้องก็คือเก่านะครับ ถ้าคนบ่จริงใจนะครับถ้าคนแกล้งทำแกล้งแกล้งเอ็ดนะครับ มันก็สิพลาดนะครับให้กล้องเพิ่นเห็นนะครับ แต่อีหล่าเฮาก็ สุดยอดนะครับ บ่มีพลาดนะครับ คงเดิมคือเก่านะครับจากมือแรกมือจนถึงมื้อนี้ก็ ทำโตคือเก่านะครับพี่น้องนะครับ สิบ่ให้พ่อแม่ เอฟ ซี ฮักอ่าก็บ่ได้นะครับ สำหรับยายไลเพิ่นก็ออกมาเว้านะครับถ้า อีนางอีหล่านะครับอุ๋งอิ๋งเปลี่ยนไปนะครับพ่อกรรชัยเพิ่น เพิ่นบ่เล่นนำแน่นอนนะครับ เพิ่นเป็นคนอ่าตรงไปตรงมานะครับสำสำหรับยายไลนะครับ ถ้าเจ้านิสัยบ่ดีนะครับ เจ้าเปลี่ยนไปนะครับเพิ่นก็สิ คือสิบ่บ่ติดตามอีหล่านะครับคือสิบ่ อ่า สนใจนะครับ สำหรับอ่าอีหล่านะครับจนได้ทุกมื้อนี่ก็ได้เป็นดังนะครับเป็นซุปตาร์นะครับ ที่มีคน ทั่วโลกนะครับบ่ว่าสิเป็นอ่าในเมืองไทยกับต่างประเทศนะครับทั่วโลกนั่นแหละครับให้ความสนใจนะครับ อ่าสำหรับศิลปิน อ่าตัวน้อยคนนี้นะครับ อีหล่านะครับก็จั่งใดก็เป็นศิลปินในดวงใจนะครับแอดมินคือกันนะครับ ก็ยืนหนึ่งนะครับยืนหนึ่งนะครับในดวงใจ ในหัวใจมาตลอดนะครับตั้งแต่มื้อแรก ที่ติดตามอีหล่านะครับ อ่า แต่ว่าแอดมินอ่าอาจจะบ่ได้ติดตามไปถ่ายหน้าเวทีนะครับ ก็อยากไปนะครับอยากเดินทาง ไปถ่ายอีหล่าทุกมื้อนะครับ ด้วย ความว่างนะครับความ บ่ตรงกันนะครับพี่น้องนะครับอยากไปคือกันนะครับ อยากไป ถ่ายทำอีหล่านะครับถึง บนเวทีนะครับบางที่นะครับ คือไม้คือมือมันบ่พร้อมนะครับพี่น้องบางทีไปถ่ายทอดไป ไปไลฟ์สดอ่าแอดมินเคยไปไลฟ์สด ที่กรุงเทพนะครับ คนเข้ามาชมหลายอยู่ตลาดเสรีนะครับ ไลฟ์สดไปก็ อ่าเน็ตเน็ตมันอืดเน็ตมันช้านะครับ อ่า เอฟ เอฟ ซี ที่ติดตามเบิ่งทางไลฟ์สดอยู่เพิ่น คอมเมนต์เข้ามาเพิ่นว่าภาพบ่ชัดภาพมัวว่าซั่นนะครับ อ่า ผมก็เลยบ่บ่ บ่ไลฟ์สดนะครับ ผมก็เลย หยุดนะครับหยุดไลฟ์สดอ่าถ่ายทำแล้วเป็น ไม่มาทำคลิปเอานะครับ พี่น้องนะครับ อันนี้ก็อยากไปถ่ายอยากไป ติดตามอีหล่าอยู่นะครับก็ อ่าคงมีสักมื้อหนึ่งนะครับสิได้ไปนะครับ รอวันเวลานะครับ พี่น้องนะครับ อยากไปคือกันนะครับ ตอนนี้ก็ ทำได้นะครับก็เว้านะครับเว้าข่าวเว้าข่าวจากอีหล่าไปนะครับ สำหรับข้อมูลมื้อนี้ผิดพลาดประการใดนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ ฝากกดติดตามผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ